สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้พี่ ladda จะมากินไข่ต้มเป็นอาหารเช้านะคะ ไข่ต้มนี้จะมีโปรตีนมากมายนะคะ แล้วก็เราจะมาชงน้ำชาดอกดาวเรืองกันค่ะ พี่ ladda จะชงให้แก่แล้วก็จะเอาใส่น้ำผึ้งนะคะวันนี้ เราจะย่างขนมปังกินกับไข่ต้มนะคะวันนี้ บางครั้งเราก็จะทานเป็นไข่ลวกนะคะ แต่วันนี้ต้มนานไปหน่อยค่ะ ก็เลยกลายเป็นไข่ต้มค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเนยเนาะ พี่ ladda จะเอาเนยมาทาขนมปังก่อนค่ะ อาหารเช้าค่ะ แล้ววันนี้พี่ ladda ก็จะมารีวิวอาหารเที่ยงที่อร่อยที่สุดสำหรับพี่ ladda นะคะ มาชมกันเลยค่ะว่าอาหารเที่ยงวันนี้มีอะไร วันนี้พี่ ladda ได้น้ำพริกปลากระป๋อง แล้วก็มะเขือที่ปลูกเอง แล้วก็ผักบรอกโคลีลวกเนาะ วันนี้จะมากินกับข้าวเหนียวค่ะ
ทานอาหารเช้าแล้วก็นี่ก็เป็นอาหารเที่ยงนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ มะเขือที่ปลูกเองเนาะ เป็นอาหารที่ อันนี้ก็จะจืดไปหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อยนะคะ อาหารเที่ยงแบบง่ายจริงๆเลยเนาะ อันนี้คือจะกินคนเดียวเลยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ กินด้วยมือนะคะ คนอีสาน
ส่วนอาหารเย็นก็จะเป็นผลไม้แบบไทยๆค่ะ มีลูกฝรั่ง
อันนี้นอกจากมะเขียบจ้ะ อาจสิเป็นมะเขียบหนังเนาะจ้ะเนาะพี่ ladda ซื้อมาแล้วก็สิเก็บเมล็ดมันไว้จ้ะ สิไปให้อีแม่ปลูกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มักซีดาจ้ะมักซีดาบ้านเฮาก็หาง่ายบ่ต้องเอาเมล็ดมันเนาะจ้ะ
ผลไม้เหล่านี้มาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนแขกนะคะ
พี่ ladda สิเอามาผ่าให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เขาเอิ้นว่า dragon fruit เนาะจ้ะเนาะภาษาไทยเอิ้นว่าอีหยังล่ะพี่ ladda ก็ลืมโอ้ยเนาะ ก่อนจะกินเนาะพี่ ladda ก็ล้างให้ดีๆดีๆก่อน นี่นะคะหมาก dragon fruit เนาะ เอ่อ ที่บ้านเราก็จะเรียกอะไรหมากมังกรเหรอคะพี่ ladda จำไม่ได้เนาะ มันก็เป็น dragon fruit แต่พี่ ladda ไม่เคยเห็นสีเหลืองนะคะ ก็จะเอาสีเหลืองมา ล้างเรียวเรียบร้อยเนาะมาผ่าให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ น่าจะปลูกได้เนาะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ ladda จะมาผ่า dragon fruit สีเหลืองให้ดูนะคะพี่ ladda ก็ไม่เคยเห็นนะคะมา
แทนแทนแทน เปิดออกมาเป็นสีขาวค่ะ
เป็นสีขาวค่ะเพื่อนๆ โอ้นึกวันที่มันสีเหลืองพี่ ladda ก็ซื้อมานะจ๊ะสองปอนด์เก้าเก้านะจ๊ะเอออันนี้เราก็ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งละ เป็นสีเหลืองแต่ว่าข้างในจะเป็นสีขาวนะคะ ก็ไม่ขาวเท่าไหร่จริงลูกเกรดอะลิง
I like that colour. It's supposed to be white.
อืมเขาบอกว่าจะน่าจะเป็นสีขาวนะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ ladda จะชิมให้ดูเนาะ มันก็คงจะเหมือนรสชาติเหมือน dragon fruit ทั่วไปนั่นนะคะ dragon fruit นะคะ กินง่ายเลยนะคะ นี่วิธีกินกินอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะหั่นตรงนี้ เมล็ดก็กินได้นะคะเมล็ด อืม หวานมากเลยวิกตอเรีย อืมหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆสีเหลืองนะจ๊ะ นี่นะคะถ้าเจอก็อย่าลืม ซื้อมาทานนะคะ นี่นะคะ ที่นี่เราก็จะมาผ่าสีชมพูกันนะคะหมาก dragon fruit โอ้ยภาษาไทยมันสื่ออย่างเนาะหมากหมากมังกรบ่จ๊ะโอ้สีขาวเหมือนกันวิกตอเรีย
Yellow.
จ้านี่อันนี้สีขาวเหมือนกันค่ะ
Oh. It's different.
นี่นะคะเพื่อนๆข้างในเป็นสีขาวทั้งสองลูกเลยเนาะแต่ลูกนี้จะดูฉ่ำกว่าเนาะพี่ ladda เคยเห็นสีชมพูนะคะ ผ่าออกมาแล้วเป็นสีชมพูค่ะ นึกว่าจะเป็นสีชมพูเนาะแต่อันนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ มาชิมกันเลย เดี๋ยวพี่ ladda จะมา ลองชิมสีชมพูนะคะ
สีชมพูก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่สีเหลืองจะหวานมากกว่าค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่ ladda ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เอาอาหารเช้าอาหารเที่ยง แล้วก็อาหารเย็นมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าวันนี้อาหารเช้าเที่ยงเย็นของพี่ ladda ทานอะไรเนาะ ถ้าใครชอบใจก็ฝากกด ชอบใจกดนิ้วโป้งนะคะสำหรับวันนี้พี่ ladda ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม